สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มาแบ่งบอนสีอีกเช่นเคยนะครับผมครับ กับช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับค่าจัดส่งนะครับอยู่ที่สามสิบบาทนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับคุณลูกค้าที่ปลายทางก็จะ ห้าสิบบาทเหมาๆครับผมครับวันนี้เราก็มีมาแบ่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ เป็นชิ้นผ่านะครับ แต่เธอเดินไปเหมือนกับ ทรัพย์มั่งคั่งนะครับ เอาไปลุ้นดูนะครับผมนะฮะไม้เมล็ดชิ้นผ่านะครับผมนะครับ กระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะฮะน้องอยู่ในกระถาง ห้าครึ่งนะ หกหกครับผมนะครับ ครับผมว่าตัวนี้ โอเคเลยนะครับผมนะฮะเอามาแบ่งต้นแรกเลยนะครับผมนะครับ นะไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะฮะไม้เมล็ดด่างนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดด่างนะครับผมไม้เมล็ดด่าง นะฮะ ครับด่างก็ชายชนนะครับผมแต่เป็นไม้โบราณนะครับผมไม้โบราณ นะฮะแล้วก็ด่างป้ายหลอดใหม่มาก็ติดเหลืองนะครับผมนะครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น เป็นกล้องธรณีนะครับนะฮะกล้องธรณี หนึ่งใบหนึ่งหลอดนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับหนึ่งใบหนึ่งหลอดนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ากลางดีๆก็ แต่ตอนนี้ผมโพสต์ขายไปแล้วนะต้นต้นนี้นะเมื่อเช้าเนี่ยยังรอเหมือนกันนะครับยังไงก็ให้ ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับผมกล้องธรณีนะครับผมนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น ไม้งานกระดูกนะครับผมนะครับไม้งานกระดูกนะครับ ก็กระถางนี้ผมก็จะพยายามแพ็คให้อย่างดีนะครับผมนะครับ นะว่าจะเราจะทำไม่ทำนะครับ ครับงานกระดูกนะครับผมสำหรับคุณลุงคุณป้ามีสองหน่อนะครับผมนะครับ ผมก็ จำไม่ได้ว่าเขามีชื่อหรือเปล่านะครับผม นะแบ่งอยู่ที่ เอ่อ ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับต่อมาก็อันนี้ก็งานกระดูกนะครับผมนะครับ งานกระดูกอันนี้ก็ขายเอ่อแบ่งอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนี่ก็งานกระดูกนะครับผมนะครับ งานกระดูกเผื่อท่านใดชื่นชอบนะ ทำได้เลยนะครับผมผ่าได้เลยนะครับไม้สามกระถางนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ไซส์ใหญ่นะครับลูกค้า <coughs> ครับต่อมาเป็นโรสนะครับผม โรสนี่ก็พร้อมผ่านะครับผมโรสนะครับ โรสพร้อมผ่าเป็นโรสแผงนะครับผมหลอดใหม่มานี่ประทับใจอยู่เลยนะครับผมนะครับ ก็ อยู่กับผมมานานแล้วนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งให้ทำนะครับ โรสแผงเป็นไม้ใบกลมแล้วครับผมนะฮะ ต่อมานะครับผมครับเป็น กาฆ่าพริกนะครับผมกาฆ่าพริกนะครับ อ๋อนี่ใบทิ้งเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะครับ ครับ กาฆ่าพริกนะครับเอ่อหลอดใหม่ผมรับประกันว่าด่างเทพเลยนะครับผมนะฮะกาฆ่าพริกแบ่งอยู่ที่ เอ่อหกสิบบาทนะครับผมเป็นหน่อลูกค้าเป็นหน่อนะครับผม หน่อก็จะทิ้งใบที่เขาเรียกทิ้งใบปลูกนะครับผมนะ อันนี้ก็สองใบใหม่ๆนะครับผมกาฆ่าพริกนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ครับหกสิบบาทเหมือนกันนะครับผมหกสิบบาทเป็นหน่อครับผมนะฮะ อันนี้หน่อสีจะเล็กๆนิดนึงนะครับขอห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทเป็นหน่อ แยกออกมาสามหน่อนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น <coughs> เหนือดวงแผงนะครับผมนะครับปกติเหนือดวงแปลป้าย ป้ายแดงเนาะนะครับผมป้ายแดงอันนี้เป็นตัวแผงที่ว่าออกป้าย ป้ายน้ำตาลดำนะครับผมนะครับเป็นหน่อด้วยนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งให้ไปเลี้ยงนะครับผมนะครับแบ่ง หกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาทนะครับผมนะฮะหกสิบบาทนะครับเหนือดวงแผงนะครับ <coughs> ไม้ใบกลมนะครับผมไม้ใบกลมนะครับกลมก้านแข็งนะครับผมแล้วลักษณะเอ่อไม้เป็นเป็นไม้ด่างนะครับผมนะครับเป็นไม้ด่างนะฮะ <coughs> กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอาไป หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับน้องอยู่ในกระถางใหญ่หน่อยนะครับ ครับต่อมาเป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างแบบนี้นะฮะไม้ด่างนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาท ชมพูทวีปกับอสงไขยนะครับผมสองต้นงานหัวนะครับผมที่อ่าปลูกปลูกปลูกรวมกันเลยเลยนะครับ อ่ากระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อเอาไปหกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาทนะครับ ครับไม้ใบกลมนะครับไม้ใบกลมด่างนะครับ ไม้ใบกลมด่างนะครับผมนะครับไม่ใช่ฉัตรทินกรนะลูกค้าเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นไม้เมล็ดผสมจากปีศาจแดงนะครับผมนะฮะ <coughs> หลอดใหม่มาน่ารักจัง นะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับ วันพฤหัสนะครับผมวันพฤหัสป้ายนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับ อสงไขยไซส์ใหญ่ๆโตๆนะครับผมนะครับ งานหัวนะครับผมนะฮะหัวก็คงจะคือผมปลูกลงแปลงนะฮะ หัวเขายุบไปนะครับแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับค่าจัดส่งสาม สามสิบบาทนะครับคุณลูกค้าโอนก็ ผมก็ นะแพ็คให้เลยนะครับผมนะฮะ เอาใบหอกนะครับผมเป็นไม้กัดสีนะครับผมเป็นไม้กัดสีนะครับแล้วก็มีหูใต้ใบนะครับผมนะครับเป็นหูใต้ใบนะครับนะกระถางนี้พร้อมหน่อเนาะครับผมนะครับเอ่อแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับผม <coughs> เพชรศรีบูรพานะครับผมเพชรศรีบูรพาไม่ใช่เทพสายลุงนะลูกค้าเป็นไม้ใหม่กว่านะครับเพชรศรีบูรพาเป็นไม้ที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับ เพชรศรีบูรพานะ ไปแบ่งฝั่งนี้ ธาตุบางแก้วนะครับผมธาตุบางแก้วกระถางสี่นะครับล้นๆนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่กระถางละ กระถางละสี่สิบบาทนะครับผมสี่สิบบาทนะครับ เพชรเมืองนนท์นะครับผม เพชรเมืองนนท์นะครับเพชรเมืองนนท์นะครับ อันนี้งานหัวนะลูกค้างานหัวผมปลูกใหม่นะครับผมผมปลูกใหม่เพชรเมืองนนท์นะครับ เป็นไม้ด่างเหลืองด่างขาวนะครับผมนะฮะแล้วก็มีเม็ดสีนะครับอันนี้หัวใหญ่นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับนะฮะ อันนี้เป็น เอ่อกระบี่ในร้อยนะครับผมกระบี่ในร้อยนะฮะเป็นตัวแผงนะครับผมนะฮะกระบี่ในร้อยแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับ เป็นบันใบหอกเนาะครับนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมอันนี้ก็งานงานหัวนะฮะอาจจะหัวไม่ใหญ่แต่ก็พอได้ผ่านะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับพร้อมทำจำนวนนะครับผมผมปลูกลงแปลงนะครับแล้วก็มาขึ้นกระถางให้นะครับพอใบสองขึ้นมาเราก็ ถ้ารอดจากการออกดอกก็ นี่แหละฮะแบ่งปันกันนะครับผมนะครับเผื่อไป เผื่อไปมีอนาคตที่ดีนะครับผมนะฮะก็แบ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะฮะ อ่าครับผมนี่ผมพยายามจะดูงานหัวให้นะครับผมนะฮะ ก็หลอดใหม่ยังไม่มานะครับผมนะครับแต่ก็ปลูกไว้ได้ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้วนะฮะเอาขึ้นจากแปลงนะเป็นไม้ใบกลมนะครับผมใบกลมด่างเอ่อออกจะเป็น พาสเทลนะครับผมนะฮะเป็นงานหัวทั้งคู่เลยนะครับแต่ตัวเนี้ยแม่อุ้มฝักเดียวกันนะลูกค้ายังไม่มีชื่อนะครับผมแม่อุ้มฝักเดียวกันแต่เขาจะ ประมาณนี้นะฮะการด่าง detail เขานะครับผมนะครับก็ลองเอาไปผ่านะครับทั้งสองต้นเลยนะครับเอาไปผ่านะครับผมใส่ ก็เอาใส่ให้กระถางเดียวกันเลยนะครับผมนะปลูกให้นะครับแล้วก็แบ่งปันนะครับเผื่อไปมีอนาคตที่ดีนะครับผมไปทำจำนวนนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับงานหัวนะครับผมนะฮะไม้ใบกลมก้านแข็งใบหนานะครับผมนะฮะเป็นไม้ไม้ด่างนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น สาวนครงานหัวนะครับผมสาวนครแผงนะครับผมสาวนครชัยศรีแผงนะครับผมนะฮะงานหัวนะครับผมนะฮะ เอ่อกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับงานหัวนะครับเอ่อ อ่ะนี่นะครับงานหัวนะฮะ อาจจะหัวไม่ใหญ่นะรุ่นนี้นะครับผมบอกตรงๆนะครับผมนะฮะแต่ก็หัวประมาณเหรียญสิบนะครับผมนะฮะ เอ่อเอามาปลูกแล้วก็หลอดใหม่มานะพอหลอดใหม่มาเราก็รู้ว่า เขาก็ชัดเจนอยู่นะครับผมนะครับแบ่งกระถางละเจ็ดสิบบาทนะครับผมสาวนครชัยศรีแผงนะครับผม ต่อมาก็เดี๋ยวนะ อุ้ย อันนี้ เขาเรียกว่าตะละแม่นะครับผมตะละแม่ ประมาณสามต้นนะลูกค้ากระถางนี้สามต้นนะครับผมนะครับงานหัวนะครับผมตะละแม่กุสุมาห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับโอ้ เจอพอดีเลย หลายคลิปแล้วที่ไม่ได้แบ่ง นะ เทราปตีนะครับผมเทราปตีนะครับตัวแผงนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับผมตัวแผงอันนี้ก็หัวใหญ่นะครับผมนะครับเทราปตีแผงอาจจะกัดสีช้านิดนึงนะครับผมนะครับเทราปตีแผงนะครับผมนะฮะสวยมากนะครับผมนะฮะฮกหลงขาวนี่ อายเลยนะเทราปตีแผงนะครับเก้าสิบบาทนะครับผมไม้ค่อนข้างไซส์แม่พันธุ์ครับ อ๋อปีศาจแดง ครับอันนี้เป็นลูกปีศาจแดงนะผมเคยโพสต์เลยนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับ เป็นไม้กึ่ง คือ หัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับผม คือครับกระถางสี่แล้วกันนะครับผมกระถางนี้นะผมก็เลยต้องแต่ไม่ได้แยกนะครับผมนะฮะก็ถ้าหลังหลังจากนี้ก็คงต้องทำจำนวนนะฮะแต่ผมก็รอดูว่ากระแสอยู่นะครับว่าไม้จะมาแบบไหนนะครับ เราก็ต้องมาวัดกันนะฮะเป็นไม้ก้านแข็งนะลูกค้า เป็นไม้ก้านแข็งนะฮะก้านแข็งมากเลยแข็งพอๆกับวันเสาร์เลยนะ เอ่อพันนี้นะครับผมนะครับ ใบจะไปพัดก็ไม่ใช่ใบหอกก็ไม่ใช่แล้วก็เป็นใบไทยก็ไม่เชิงนะครับผม จะอย่างนี้นะฮะและแต่จะเป็นบอนป้ายนะครับผมคือผสมจาก แหมปีศาจแดงนะครับผมนะฮะ ผมได้มาแต่ก่อนในนามลูกปีศาจแดงแล้วคราวนี้จะมีเม็ดสีก็เหมือนหน้าเมืองนนท์ด้วยนะครับผม แต่ใบแบบแข็ง อันนี้สามต้นใหญ่ๆนะผมไม่แน่ใจว่า หัวเขาอะคือ แม่เขาเหมือนไม่ขึ้นแล้วนะฮะขึ้นเป็นหน่อนะฮะเพราะหัวเขาใหญ่จัดนะหัวหัวแก่ไม้ตัวนี้อยู่ร่วมสองปีเลยนะครับผมเอาไปทำจำนวนนะครับผมผ่ายังไงก็ไม่มีเพี้ยนครับผมนะฮะครับผมมีแต่จะด่างมากด่างน้อยนะครับผมนะฮะอ่า กระถางนี้ให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้ก้านแข็ง ต่อมาก็เป็นไม้ใบกลมนะครับผม ไม้ใบกลม ไม้ใบกลมเป็นบอน ด่างนะครับผมนะฮะไม้แล้วก็เม็ดสีแบบนี้นะฮะกระถางนี้ผมก็เลี้ยงมานานแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็เพิ่งทิ้งดอกไปนะครับผสมไม่ติดนะครับ กระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะน้องอยู่ในกระถางแปดนี่ก็ทำจำนวนได้นะครับผม กาค่าพริกแผงนะครับผมนะฮะเป็นแยกหน่อ มานานแล้วครับผมนะครับกระถางนี้ผมขอให้แบ่งอยู่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะเป็นตัวแผง ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะเป็นแม่อุ้มฝักเป็นซันเซ็ตนะครับผมนี่เป็นต้นแรกนะที่ผม ไม้เมล็ดยังไม่มีการผ่านะครับผมนะฮะ ด่างแบบนี้นะครับผมเป็นเป็นลูกของซันเซ็ตสกายนะครับผมนะครับ นะฮะทำจำนวนได้มากได้น้อยก็น่าจะสร้างหัวแล้วนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ นะฮะไม้เมล็ดซันเซ็ตสกายนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมานะครับผมนะฮะนี่ก็นี่ก็ปีปีกว่าจะสองปีเลยนะครับผมนะฮะ จะทำไม่ทำเพราะว่าบางทีตามกระแสไม้กันนะครับอันนี้ก็ ทิ้งใบนะครับผม ครับกระถางนี้แบ่งแบ่งให้ทำนะครับผมนะฮะเผื่อใครยังชื่นชอบหลงไหลไม้หน้านี้อยู่นะครับผมนะครับ แม่อุ้มฝักเป็นหนุมานนะครับผมนะฮะแล้วก็สาวนคร ผสมเข้าไปนะครับผมนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะกระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เนาะทำจำนวนได้นะครับเข้าใจพ่อค้าเลยนะบางทีพ่อค้าก็อยาก แบ่งให้เบาๆนะฮะเพื่อที่จะ <coughs> แบ่งกันนะครับอ่ะอันนี้เทนใบกลมนะครับผมใบกลมด่างนะครับผมนะครับ กระถางแปดนะครับผมนะฮะแบ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อุ้ย สิบสี่นาที ฮะ หน้าไหน เอาพระไหมครับผม พระถามซัมจั๋งนะครับผมนะฮะเป็นชื่อ หยอกๆนะครับผมนะฮะไม้หน้าแบบนี้นะครับผมนะครับ ครับ กระถางนี้ผมแบ่งอีกทีแล้วกันนะครับผมยังไม่ทำนะ ให้อีกทีนะครับเขาขายกันเจ็ดร้อย ไซส์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยหรือว่าน่าจะลงเหลือห้าร้อยห้าสิบแล้วโกลักบอลสีผมได้มาคนละต้นแล้วงานประกวดนะครับผมนะครับผมแบ่งให้เท่าทุนนะครับผมสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมกระถางแปดนะครับ พระธรรมซัมจั๋งนะครับผมนะครับอย่าไปคิดมากนะครับผมนะอัษฎาวุธเรียกให้บางทีมัน น้องไม่มีชื่อนะครับผมนะเราก็เลยเรียกให้แบบ สะดุดหูหน่อยนะครับผมที่ผมนึกไม่ออกนะฮะ ปีศาจแดงนะครับผมขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะครับผมปีศาจแดงนะครับ แบ่งให้อยู่ที่ร้อยสิบบาทนะครับผมร้อยสิบบาทนะร้อยหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผมนะปีศาจแดงสร้างหัวแล้วแหละนะครับผมด่างดีๆมากด่างด่างดีมากเลยนะครับผมครับ <coughs> อันนี้เป็น ลืมชื่อ อ่ะ อันนี้ก็งานหัวนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับแล้วแต่คนใดชื่นชอบนะครับผมนะฮะไม้เมล็ดก้านแข็งนะฮะเป็นไม้กัดสีและกระด่างนะครับผมนะฮะกระถางนี้ก็งานหัวนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ <coughs> เอาไปเก้าสิบบาทนะครับผม <coughs> มณีเมขลาโบราณนะครับผมมณีเมขลาโบราณนะครับแบ่งอยู่ที่งานหัวนะครับเก้าสิบบาทนะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นนักขราชมณีมณีมณีเมขลาหรือว่ามณีนักขราชคุณลูกค้าเข้าใจไหมบางทีขึ้นมาแล้วบางทีจำแทบไม่ได้นะฮะแต่ก็มีใบใบปลูกเนี่ยคือใบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ นะ ใบใหม่ๆขึ้นมานะครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับขายแบบไม่แน่ใจนะครับบอลกาบนะฮะกาบนะฮะกระถางนี้นะครับเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะงานหัวครับผม อ่า นี่ก็งานหัวนะครับอันนี้หลอดใหม่มาแล้วนะครับผม นะครับผมขออนุญาตปล่อยอีกทีนะครับผมนะฮะ เอ่อลวดลายแบบนี้นะครับผมนะครับ ผมว่าไม่ใช่ทวิภพหรอกครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะแบ่ง แบ่งให้หกสิบบาทนะครับผมพอแพ็คได้ครับผมเอาไปผ่านะครับผมนะฮะ <coughs> อ่า ครับเป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะฮะอันนี้สวยมากนะครับผมขออนุญาตแบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับเป็นบอลใบหอกนะครับเธอ เธอสวยแปลกนะฮะ <coughs> ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับขายสิทธิ์ให้นะครับผมนะฮะ <coughs> กระถางนี้แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอ่อ กระถางนี้เป็น ศิลาหุ้มทองด่างนะครับเป็นตัวแผงนะครับผมนะฮะแบ่งสี่สิบบาทนะครับผม หลอดใหม่มาเหลืองนะครับผมนะครับป้ายเหลืองนะครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวไหนได้แบ่งแล้วก็แบ่งผมมีอยู่ เป็นมีดเดียวกันผมปลูกทีหลังนะครับนี่ฮะเขาจะก็จะด่างแบบนี้นะครับนะครับเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะครับผมอ่าเอาที่สบายใจและรับได้นะครับถึงจะอยู่ในกระถางสี่ผมก็แบ่งราคาที่แบบตะมุตะมินะครับผมนะครับอ่าแบ่งสามกระถางนะครับผมกระถางละสี่สิบบาท ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะผ่าแผงจากบับเบิ้ลบีแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะ ครับเดี๋ยวมาแบ่งไม้น้อยๆอีกสักหน่อยนะฮะพอได้แพ็ค ครับ ครับกระถางนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะครับผมแม่ฟ้าหลวงนะครับแบ่งอยู่ที่ตัวแผงนะลูกค้าแบ่งตัวแผงนะครับผมแม่ฟ้าหลวงนะครับกระถางสี่นะครับผม แบ่งเอ่อสี่สิบบาทนะครับผมสี่สิบบาทนะครับผม เอ่อใครพอจะทราบไหมครับว่าพอจะนึกออกไหมศิลาหุ้มทองนะบางที ตัวเนี้ย เป็นตัว เอ่อ สุวรรณสอนนะนะฮะ ศิลาแผงสอนนะครับผมนะฮะ แต่เผอิญว่าตอนนั้นผมรับมาคือศิลาป้ายม่วงนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขายได้แล้วเนาะว่าเป็นศิลาแผงสอนเอ้ย อ่าศิลาแผงสอนนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่ กระถางสี่นะลูกค้ากำลังโตกำลังพุ่งนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ อ่าตรงนี้แหละ กาค่าพริกนะครับผมกาค่าพริก สี่สิบบาทจ้ะนะครับผม ใบกลมบล็อกเลย อ่าบับเบิ้ลบีนะครับผมหรือว่าศิลาแผงนะครับผมบับเบิ้ลบีหรือว่าศิลาแผงนะกระถางนี้แบ่งให้ไปต่อนะครับผมนะครับห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทบับเบิ้ลบีนะครับผม <coughs> เอ่อกระถางนี้เป็น เพชรราชานะครับสามสิบบาทนะครับผม ครับ กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นหน่อครับผม เป็นหน่อน่าจะหัวใหญ่อยู่แล้วครับผมนะแต่ยังไม่ได้ขึ้นกระถางห้ากระถางหก กระถางนี้นะครับแบ่งให้เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับไม้เมล็ดด่างไม่ใช่เกาะเกร็ดไม่ใช่เกาะเกร็ดหน้าม่วงนะลูกค้าผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมผมผมไม่ฝืนนะครับผม เอ่อ อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายรายการไปเผื่อใครเอานะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดที่ผมผสมนะครับผมนะฮะ นะฮะกระถางนี้นะครับผม ผสม นะระหว่าง เกาะเกร็ดนะครับผมนะฮะ กับเพชรพระนครนะครับผมผมไม่รู้ไปไหนนะ แต่ผมให้ไปทั้งหมด <coughs> สี่สี่ต้นน่ะลูกค้าหัวก็ไม่ไม่เชิงใหญ่แต่ก็เหรียญสิบทั้งนั้นนะครับผมนะฮะ เพราะว่านะเราเอาเราเอาขึ้นจากกระบะแล้วก็ปลูกนะฮะแต่เป็นไม้ไม้ด่างแบบนี้นะเผื่อ เผื่อกลางปีนี้ เขามาเนาะดูนะอันนี้ไปทางแบบนี้นะ แต่ <coughs> แม่อุ้มฝักเดียวกันหมดเลยนะครับสี่ต้นนะลูกค้า ให้ไปสี่ต้นเลย มีหัวทั้ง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 สี่ต้นนะฮะใครเห็นด้วยนะครับผมแล้วก็แต่ด่าง ออกทอง ต้นนี้ต้นนี้ก็ออกทอง นะและกระดูก กระดูกไปทางศิลาหุ้มทองไอ้ตัวนี้ออกใบยาวแต่แม่อุ้มฝักเดียวกันนะครับผมนะครับสี่ต้นนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสี่ต้นนะฮะ ก็ สองต้นนี้หัวใหญ่แล้วล่ะนะครับผมแต่ต้นนี้มันผมก็ต้องเอาผสมไปนะกระถางหมดนะครับ เอ่อแบ่งนะครับอันไม้ด่างนะครับผมนะไม้ด่างยังไม่มีชื่อนะครับผมกระถางนี้นะครับผมนะฮะราคาตามนั้นผมลืมแล้วครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับผมอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับครับวันนี้ขอขอสวัสดีครับ